สวัสดีครับพบกับรายการ Tham TV ครับสำหรับวันนี้ก็อยู่ในไหมครับ Hardcore ไปวันที่สี่นะผม และจากเมื่อวันก่อนผมก็ออกไปหาของนู่นทำนู่นนี่นั่นนะฮะผมก็เริ่มกลับมาทำบ้านเพิ่มนะฮะ จากก่อนหน้านี้ผมจำไม่ได้เกิดอะไรขึ้นนะฮะตอนนี้ก็ค่อนข้างดูดีขึ้นนิดนึงนะฮะ เอ้ยผมก็จะออกคราวนี้ก็จะออกไปตีมอนนะฮะแต่คราวนี้ตีมอนเป็นหลักแล้วกันนะครับผม ตีมอนที่ยังหลงเหลือนะครับผม มอน คิปเปอร์น้ำเนี่ย อุ้ยไปไกล อืมโอเครอดไป อยากได้ใยแมงมุมไหมเนี่ยมันอเนกประสงค์มากนะ ใยแมงมุมจ๋าแมงมุมแมงมุมลายตัวนั้นจะให้มัน เป็นไก่ แกะ อะไรร่วงลงมาปะ เด้งอยู่นี่โอเคเมื่อกี้ตาฝันเล่น อ๋อใช่มีกระต่ายแล้วก็มี creeper เฝ้ากระต่าย กระต่ายจ๋า แต่มันมี creeper เฝ้าอยู่อะดิ ตายตาย โอเคเมื่อกี้พลาด กระต่ายน้อยแจ่มไปอมนี่แจ่ม กระต่ายน้อยมันไม่เหมือนในคอมมันจะหนีเราครับผมนั้นการฆ่าต้องไวของการฆ่ามันต้องไวหนึ่งนะฮะ ไม่ถนัดเลย โอ้โหเป็นไวจริง กระต่ายหยุดนะ กระต่าย ถ้ามีธนูสบายละ ตัวมันเล็กตียากอีกโอ้ แต่บอกจิตสังหารรุนแรงมาก เอ้ย ตาย เรียบร้อย ฆ่าตายหนึ่งตัวได้เท้ากระต่ายนะครับผม มันจะมีเท้ากระต่ายไปทำพวกยาวจัมบูสนะฮะ ลาอีกวิ่งสวยอีกโอ้โห ไปดรอปเนื้อกระต่ายโอ้ช่างมันเถอะ โอ้โหวิ่งไล่กระต่ายจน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  จน จนพลังงานไม่เหลือ ไม่คุ้มเลย กระต่าย การล่ากระต่ายเป็นอะไรที่ไม่คุ้มค่าเลยนะฮะแต่มันจะมีแครอทนะฮะการล่ากระต่าย เข้าบ้านก่อน มีอาหารพกมาไหมเนี่ย มีแต่อาหารดิบทั้งนั้นเลย นับผ่าไม่เตรียมพร้อมเลย แล้วก็มีเหล็กด้วยใช่ใช่ เข้าบ้านแป๊บหน้าลูก มีอาหารยังไม่ได้เผา โอเคเรามาเริ่มเผากันเลยผม เย่เรากินนะวัว แล้วก็ตัดไม้เพิ่มหน่อยดีกว่า แกะไม่เอาละไรประโยชน์แล้วตอนนี้ เจ้าหมดประโยชน์ไปแล้ว แต่หมูยังมีประโยชน์อยู่ฮะต้องฆ่าหมูฆ่าหมูต่อไปครับผม การเล่นระดับฮาร์มีโชคดีใน พี อี จะมีจะมีข้อดีอย่างคือเราสามารถ ได้ชุดเกราะจากพวกม็อบได้ด้วยนะฮะ ถ้าเป็นพวก Easy จะไม่เจอ Easy กับ Medium เหมือนจะไม่ค่อยเจอนะครับผม Easy คือจะไม่เจอเลยละมั้ง ทำไมต้องตีโดนหญ้าตีมันครับผม เรามีเนื้อหมูหกนะครับผม ความกระตุกที่ยังมาเรื่อยๆผม ตัดไม้ทำลายป่าหน่อยละกัน แถวบ้านเก่าเรานี่นา ต้นไม้ต้นไม้ ต้นไม้ไป เมื่อกี้โปรแกรมโปรแกรมหลุดนะครับผม ก็มาต้นไม้ต่อนะครับผมตัดต้นไม้ต่อ ตัดต้นไม้ ตัดต้นไม้ ตัดต้นไม้โอ้โหนี่ร่องรอย แล้วก็วัวผม วัวหายวัวหายวัวอยู่นี่ ในหนังนี่ ตั้งแต่ตัวเป็นพลาดปลายโอ้มันชนป่า เดี๋ยวตัดไม้ไปก่อนแล้วค่อยไปผม ตัดไม้ตัดไม้ ตัดไม้ ตัดไม้ แล้วก็ไปปลูกแถวบ้านเราแล้วกันจะได้ไม่ต้องไปไกลๆ อันนี้เราก็กลับบ้านกันนะครับผม กลับบ้านพร้อมความกระตุกนะฮะ แต่จะว่าไปบ้านเราเอาอยู่นั่นนะฮะมีต้นไม้ให้ตัดไม่หมดน่าจะเป็นตัวนำทางของเราได้ผม ต้นไม้แห่งการนำทางตรงนี้ แสดงว่าบ้านเราต้องอยู่แถวนี้นะครับผม นี่บ้านเราอยู่นี่นะครับผม หน้าตางี่เง่ามากนะฮะ อยากจะเปลี่ยนแผนมาในการสร้างบ้านเนี่ย แต่ช่างมันเถอะ ไหนๆก็สร้างมาแล้ว แต่ตรงนี้ก็ทำให้มันปกติแล้วกัน เผาเนื้อเสร็จยัง What อ๋อออกมาแล้ว ตกใจเนื้อหาย กิน อย่า แล้วกินอะไรดี ไม่งั้นไม่คุ้มมันเนี่ย กายตีฮังเกอร์ไม่เสี่ยงเดี๋ยวอะ เดี๋ยววางเตียงด้วยเลย จะได้เผื่อนอนอะไรอย่างงี้ วางเตียง ทาดาน เรียบร้อย รู้สึกว่าไอ้หลังคานี่จะติดไปหน่อยเนี่ย ติดหัวไปหน่อย เลือกไปเลือกไป แต่หลังคานี้ไม่มี ต้องมีแล้วมั้งตรงเนี้ย ปูแค่ตรง เอาสัก หน้าตายิ่งไร ตรงนี้ไม่ต้องกันแล้วกัน เอาออกเลยตรงนี้ไม่กันละเอาออก แล้วก็ที่เราทำหลังจากที่เราทำบ้านนะผมกะว่าจะออกไปตีตัวสักหน่อยดีไหมนะ หรือไม่ดีดีไปไปตีตัวสักหน่อยละกัน ใครอยากมีเรื่องบ้าง แต่ละเครื่องแหลกมาก โอ้โอ้ย โอเคเอาไปหาตัวตีพวกแมงมุมอะไรอย่างงี้นะครับ เพื่อเอามาทำแมงมุมมาทำเป็นอุปกรณ์เครื่องใช้นะครับผม วาร์คซอมบี้ เอ็น พี ซี ละ เฮ้ย กระตุกแบบนี้มันจะเล่นสู้ได้เนี่ย เอ้ย นี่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  นี่นี่ part นี้คงต้องจบไปก่อนละกัน เครื่องแหลกไม่ไหวสำหรับ โอ๊ยโดนตีอีก อ๋อ นี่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  เปิดเปิดเปิดปิดดิปิดปิดปิด โอเคครับนอนเดี๋ยวผม ไม่ไหวอะ โอ้ย monster nearby your house เอ้ยนี่นะนี่นะนี่นะตายเรียบร้อย วู้ฮู้โอเคครับผม อ๋อเอลซี และสำหรับคลิปนี้ขอจบไปก่อนนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับเย้